ต่อกันที่เรื่องของวัดเรื่องของพระเงินเงินทองทองนะครับคุณผู้ชมแล้วก็รวมไปถึงเรื่องของการดูแลบัญชีวัดต่างๆทั่วประเทศนะครับซึ่งทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติร่วมมือกับทุกภาคส่วนประชุมคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามภัยคุกคามและเสริมสร้างความมั่นคงในพระพุทธศาสนาการประชุมในครั้งนี้นะครับมีอาจารย์ธงทองจันทรางสุที่ปรึกษาคณะทำงานสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติเข้าร่วมการประชุมด้วยครับ คุณผู้ชมครับณห้องประชุมศรียานนท์สำนักงานตำรวจแห่งชาติพลตำรวจเอกไกรบุญสวดทรงรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเป็นประธานการประชุมคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามภัยคุกคามและเสริมสร้างความมั่นคงในพระพุทธศาสนาโดยมีศาสตราจารย์พิเศษธงทองจันทรางสุที่ปรึกษาคณะทำงานสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติพร้อมด้วยตำรวจสอบสวนกลางหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมการประชุมอย่างพร้อมเพรียงกันนั่นเองครับมีบิ๊กก้องจาก CIB นะครับมีอาจารย์ธงทองก็มาเช่นเดียวกันนะครับซึ่งหลายหน่วยเนี่ยวันนี้ก็มาร่วมประชุมนะครับเพื่อที่จะหาทางออกแล้วก็รวมไปถึงนะครับเรื่องของการตรวจสอบวัดต่างๆเนี่ยก็จะต้องมีความคืบหน้าด้วยนั่นเองครับ ท่านพลตำรวจเอกไกรบุญสวดทรงรองผบ.ตร.นะครับท่านบอกว่าการประชุมในครั้งนี้มีเป้าหมายเพื่อปรับแนวทางการทำงานร่วมกันในระดับปฏิบัติการมีตำรวจสอบสวนกลางตำรวจภูธรภาค 1-9 และสถานีตำรวจทั่วประเทศซึ่งพร้อมบูรณาการกับกองทัพภาคที่ 1-4 โดยชี้แจงไปยังกอรมน.ในจังหวัดต่างๆให้เดินหน้าเก็บรวบรวมข้อมูลเชิงพื้นที่โดยสำนักพระพุทธศาสนาซึ่งมีบุคลากรจำกัดในหลายจังหวัดก็จะร่วมวางแผนลงพื้นที่เพื่อเก็บข้อมูลพื้นฐานเกี่ยวกับวัดและพระสงฆ์นะครับไม่ว่าจะเป็นจำนวนพระสามเณรผู้พักอาศัยในวัดป่าและพระอารามต่างๆการบริหารจัดการภายในวัดซึ่งยืนยันว่าไม่ใช่การก้าวล่วงหรือเก็บข้อมูลส่วนตัวของพระแต่ว่าเป็นการสร้างฐานข้อมูลที่สำนักงานพระพุทธศาสนาได้ดำเนินการมาอย่างยาวนานเพื่อนำไปพัฒนาระบบงานและสร้างความโปร่งใสในอนาคตต่อไปนั่นเองครับ ทางด้านของศาสตราจารย์พิเศษธงทองอาจารย์ชี้แจงเพิ่มเติมนะครับว่าก่อนเจ้าหน้าที่เข้าไปขอข้อมูลจากวัดก็จะมีการประสานล่วงหน้าไม่ใช่การบุกตรวจอย่างกระทันหันข้อมูลที่ขอเนี่ยก็จะเป็นเพียงข้อมูลพื้นฐานเกี่ยวกับการบริหารวัดไม่รวมบัญชีการเงินส่วนบุคคลและจะต้องเก็บเป็นความลับเพื่อป้องกันความผิดพลาดหรือการเผยแพร่โดยไม่เหมาะสมนะครับ อีกหนึ่งประเด็นสำคัญก็คือการพัฒนาระบบบัญชีการเงินของวัดให้ชัดเจนและต้องตรวจสอบได้โดยสำนักงานตรวจเงินแผ่นดินหรือว่าสตง.
และสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติก็จะร่วมกันวางแนวทางเนื่องจากบางวัดมีประชาชนศรัทธาบริจาคเงินเป็นจำนวนมากจึงต้องมีระบบดูแลเงินทองอย่างรัดกุมไม่ให้มีการนำไปสู่การแสวงหาผลประโยชน์โดยมิชอบซึ่งคาดว่าภายในช่วง 1-2 เดือนนี้นะครับน่าจะได้ข้อมูลพื้นฐานในเบื้องต้นนั่นเองครับ
ครับ
ห้องเข้าร่วมประชุม ครับว่ามีทางท่านที่ปรึกษานะครับสองท่านแล้วก็ผู้แทน ส่วนราชการต่างๆที่อยู่ในคณะกรรมการนะครับ วันนี้สาระสำคัญของการประชุมก็คือว่า เราได้ประชุมมอบหมายแนวทางการทำงานร่วมกันไปยังหน่วยปฏิบัตินะครับผมคิดว่าพี่น้องสื่อมวลชนคงทราบแล้วว่าจากการทำงานของเราในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยอาจจะเกิดความเข้าใจที่คลาดเคลื่อน นะครับทำให้ เราไม่ได้รับความร่วมมือนะครับ จากวัดต่างๆนะครับหรือจากพุทธศาสนิกชนที่อยู่ในพื้นที่เท่าที่ควรนะครับเพราะฉะนั้นเพื่อเป็นปรับวิธีการทำงานใหม่ของเราเนี่ย วันนี้เราได้ประชุมไปจนถึงระดับสถานีตำรวจ นะครับกองบัญชาการตำรวจนครบาลตำรวจภูธร 1-9 ตำรวจภูธรทุกจังหวัดนะครับตำรวจนครบาล 1-9 และสถานีตำรวจทุกแห่ง นะครับเพื่อชี้แจงและยืนยันเจตนารมณ์ นะครับในการทำงานครั้งนี้ นะซึ่งแบบฟอร์มในการที่เรา มอบหมายให้หน่วยต่างๆเนี่ยเข้าไป ขอความร่วมมือในการจัดเก็บข้อมูลเนี่ย นะครับก็เป็นแบบฟอร์มที่ทางที่ประชุมได้เห็นชอบร่วมกันว่าเป็นแบบฟอร์มที่จะเกิดประโยชน์ นะครับในการที่จะทำนุบำรุงพุทธศาสนาในระยะยาวต่อไป นะครับเราไม่มีความประสงค์ที่จะไปก้าวล่วงข้อมูลส่วนบุคคลนะครับจากพระภิกษุสงฆ์จากเจ้าอาวาสหรือใดๆก็ตามนะที่จะก่อให้เกิดความเสียหายหรือไปกระทบต่อสิทธิ์ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยครั้งที่แล้วที่เราประชุมเนี่ยเราไม่ได้ลงไปในรายละเอียดถึงระดับผู้ปฏิบัติ นะครับวันนี้ก็ผมยืนยันว่าเราลงรายละเอียดไปถึงในระดับผู้ปฏิบัตินะครับแล้วก็ทางกรมน.นะครับก็ได้เชิญทางกรมน.ทางกองทัพภาคที่1 ถึง 4เพื่อที่จะได้ชี้แจงไปยังกรมน.ในจังหวัดต่างๆนะครับท่านอธิบดีกรมการปกครองวันนี้ท่านก็ได้กรุณาเข้าร่วมประชุมด้วยตัวเองนะครับก็ได้รับทราบเจตนารมณ์ ผมคิดว่าจากนี้ไปเนี่ยครับเราก็จะเดินหน้าในเรื่องของการรวบรวมข้อมูลข่าวสารนะครับโดยการทำงานร่วมกัน นะครับวันนี้ทางสำนักพุทธเองถึงแม้จะมี บุคลากรในจังหวัดต่างๆจำนวนน้อยเนี่ยนะครับแต่ก็จะมีการประชุมวางแผนร่วมกันนะก่อนที่จะลงไปเก็บข้อมูลในพื้นที่ นะครับก็คิดว่าการทำงานต่อจากนี้ไปฮะก็จะเป็นภาพลักษณ์ที่ออกมาในเรื่องของการเสริมสร้างความมั่นคงนะครับในพระพุทธศาสนาอย่างแท้จริงครับ เชิญทางพี่น้องสื่อมวลชนเลยครับมีใครจะซักถามประเด็นอะไรไหมครับ
ครับเพราะว่าทางฝั่งของทนายอนันตชัยเองก็ออกมาพูดในประเด็นที่ท่านเพิ่งกล่าวถึงเมื่อสักครู่อยู่ว่าเป็นการเหมือนกับไปก้าวล่วงหรือว่าเป็นการเหมือนไปล้วงย่ามพระตรงนี้อยากให้ชี้แจงตรงข้อนี้นิดนึงครับ
ก็ไม่มีฮะอย่างที่ผมชี้แจงครับวันนี้เราทำความเข้าใจกันชัดเจนแล้ว นะครับว่าการปฏิบัติจะต้องทำยังไงหนึ่งเนี่ยเข้าไปด้วย กิริยามารยาทที่นอบน้อมเหมือนกับที่ฆราวาสเข้าหาพระภิกษุสงฆ์นะครับเราไม่ได้เข้าไปหาข้อมูลจากพระที่กระทำความผิดแต่เราเข้าไปขอความร่วมมือนะครับในการที่จะสร้างฐานข้อมูลตามที่ทางสำนักพุทธศาสนาเนี่ย นะครับได้พยายามทำมานานแล้วแต่ก็ยังได้ไม่ครบถ้วน นะครับวันนี้เราจะได้เอาฐานข้อมูลเนี่ยมาใช้ในการพัฒนานะครับในเรื่องต่างๆต่อไปในอนาคต วันนี้เป็นก้าวแรกแค่นั้นเองนะครับท่านจะเห็นว่ามีทางท่านผู้ว่าการตรวจเงินแผ่นดินก็ได้เข้ามาเป็นคณะกรรมการด้วยที่เราจะเข้าไปทำเรื่องต่างๆเนี่ยให้มันเกิดความโปร่งใสและชัดเจนเพื่อเป็นการปกป้อง นะครับ พระพุทธศาสนาปกป้องพระธรรมวินัยต่างๆนะครับแล้วก็ไม่ให้วัดเนี่ยถูกเอาไปแสวงหาผลประโยชน์ในทางที่ไม่ชอบครับ